เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
หน้าฝนหน้าแล้งอะไรอะไร
โจโจ อีดามิโจอีดามิ
เฮ้ย
อีมา
เนี่ย เหมือนที่พ่อบอกเลย เฮ้ยอย่าอย่าลงจากห้างนะอย่าลงจาก สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมทีขอทีเดียวนะครับก็ วันนี้เนี่ย เราจะมาประเดิมห้างที่ผมทำกันนะครับก็จะมีน้องมอส
ครับผมสวัสดีครับจากช่อง
มอสพาชมเป่าเอ้ยชมป่าชมเขา
ใช่ครับผม
แล้วก็เพื่อนจินดาครับช่อง
ครับสวัสดีครับ จากช่องจินดา Channel นะครับผม
แล้วก็เพื่อนตั๊กผมครับสูงสุด
สวัสดีครับผม อ่าจากช่องตักสั่งนะ
ตั๊กสังนะครับผมก็
ครับผม
วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ย
อ่า มาประเดิมห้างใหม่
มามาประเดิมห้างของผมนะแล้วก็
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาทำห้างเนี่ยพ่อผมอะเป็นนายพรานมาก่อนน่ะเราอะ พ่อผมอะพ่อของผมนะ มาเป็นเป็นนายพรานแล้วมาเดินในป่าเนี่ย เออเขาเคยเห็นแบบ เหมือนคล้ายๆผีโพงอะแสงสีแดงอะ ก็เราก็เลยมาทำห้างตรงนี้นะมามาดูว่ามันจะ
มันจะเจอจริง
เจออะไร เจอไหมใช่
อะไรที่ประหลาดหรือเปล่า
จะเจอเหมือนที่พ่อผมเจอไหม
อืม
ก็โอเคทำให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปนะห้างเราก็อยู่ข้างหน้านู่นเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ
โอเค ใช่ โอเคว่าไงพร้อมยัง
โอเค พร้อม ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในป่านะ
โอเค
ครับผม
เออเดี๋ยว
ก็ดูดูสไตล์แต่ละคนดิไม่เหมือนกันไม่เหมือนใครนะฮะ
เหนื่อยนะ
สไตล์ชื่ออะไรสกอตนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะนำนำร่องให้ก่อนนะ
เดี๋ยวก็ผมก็ไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเดี๋ยวให้ทีมนำนะ
นำเนี่ย
นี่เราก็มาเปิดคลิปกลางกลางป่านะเพราะว่า เราเดินทางมาได้พักหนึ่งก็ไม่ถึง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อคนนำทางหลงไม่รู้
<laughs>
ก็มาปุ๊บก็พาลง
โอ้ผมผมผมเป็นเข็มทิศพิเศษนะ
ต้องบอกที่นะผมก็ไม่เคยมาที่อื่นนะแต่ว่าที่จากฟังจากที่เพื่อนที่เล่าเนี่ยเขาว่าที่นี่
โอ้โห ใช่
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ ก็ ลองมาประเดิมครั้งแรกครับข้างที่ผมผมกับพ่อทำนะแต่ตอนทำอะเราไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เพราะว่า
อ๋อ
เรา ไม่ได้พกอะไรอะไรมาถ่ายเราก็ทำทำเลยคือทำเลย
เร็วกว่า
เราเราลงทางนี้
ทางไหน
ทางนี้เลย
นี่เหรอ
ใช่สไลเดอร์นะ
เออมีอะไรให้เล่นตลอดนะ
<laughs>
เป็นเออขั้นตัวนมเราอะ
ไหลไหลไหล
โอ้ยนะ
<laughs>
ไอตัวนมเปล่าก็แปลว่าคือเรานะครับผม
มามา
เอาน้องเมียน้องมา
เออไปชุบ
เอาอย่าให้พ่อยาวครัวมาไว้เนาะ
เออ มีน้ำด้วย เพราะมันมีน้ำนะเราไม่กล้าทะเลาะกันนะ
อย่าไปกลัวดิ
จะไปย่องใช่ไหม
เออไหลไหล เออ มา
ทางไหนนะ
โอเคนี่แหละหมดนี่เลย
ใช่เหรอ อีกไกลป่ะไม่รู้นะเราเดินมานานนะ
ก็ใกล้แล้วนะใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ เห็นไหมทุกคนถึงไหมถึงแล้วนะ
อ่า
เห็นยัง
ไหน ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
ฮะ
ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะฮะ
ทุกคน
นี่
ก็ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ
ถึงแล้วสูงไหมสูงไหม
ถึงแล้วดูดิ สูงอะ ตอนแรกเพื่อนที่บอกว่าถึงแล้วผมก็หามองใหญ่เลยห้างอยู่ไหน
<laughs>
ดูดิ
ถ้ามองถ้าไม่สังเกตมองเนี่ยเราจะไม่เห็นนะฮะถ้าเป็นพื้นข้างล่างเนี่ย
ไม่ เราเราไม่เห็น
มันสูงมากนะ
เดี๋ยวถึงจะไม่เดินห้างนะ
ลองเสียงที่เรามาก็แน่นะมั้ง
อืม ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเราตกเนี่ยเราเจ็บนะ
ผมขอถ่ายมุมไกลพี่ดูนะทุกคนดูดิ
โอ้สูงจริงทุกคน
สูงนะฮะห้างผมเนี่ยก็ คือผมมามา
ปลอดภัยแล้ว
ตอนช่วงเอ่อตอนบ่ายๆตอนเช้าๆนะมีแสงแดดจ้า
เดี๋ยวขอสอบถามว่าที่ทำไมสร้างห้างสูงเนี่ยหรือว่าที่นี่มันแรงขนาดนี้เหรอ
แรงจะต้อง
ๆใช่ เพราะว่า เราต้องสร้างเผื่อตอนฝนตกด้วยไง
อ๋อ
ไอเนี้ย
อ๋อตรงนี้ทางน้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เพื่อ
แล้วก็ ถ้าต่ำเกินไปมันก็อันตรายอยู่แล้วปกติใครๆก็รู้อยู่เราเข้าป่ามันก็ต้องนอนที่สูงอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ก็ต้องสูงมากเลยนะ
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ปกติผมเข้าป่าผมจะผูกเปลนอนไงแต่ว่าถ้า
อืม
ทำห้างสูงขนาดเนี้ยแปลว่าที่ตรงนี้ไม่ธรรมดาผมว่านะ
อืม ก็ไม่ธรรมดานี่แหละ อย่างที่พ่อบอกอะว่ามันมีอะไรที่เป็นแปลกประหลาด
อืม แต่สูงจริงทุกคนตกใจเลย
ใช่ เพราะต้องสูงไว้ก่อนไอเนี้ย ทางสูงเนี่ย ปกติถ้ามันไม่จำเป็นไม่มีใครทำสูงขนาดนี้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ไอ้นี้ก็ ผมก็ต้องฟังพ่อผมแล้ว จริงๆผมก็ให้พ่อผมทำแบบช่วยทำแบบตื้นๆเตี้ยๆเขาบอกพ่อผมว่า
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยนะอย่าทำก็ทำสูงไปเลย จบเอาให้มันสุดกิ่งไม้ไปเลย
คือตรงไหนอะ
ขึ้นนี่ไงบันไดอันน่ะ
ตรงนี้ใช่ปะ
โอ้ยนั่นขึ้นยากนะนี่ไงบันไดอยู่เนี่ย
ได้อยู่อ่ะ
นี่ไงบันได
นี่นะ อ๋อนี่นี่นี่อ๋อผมรอ
บันไดธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เลยนะ
โอ้บันไดสวยมากเลยนะ
เลยนะ
นี่
ดูดินี่เชือกอะไรมันเป็นเชือกอะไร
อันนี้เป็น
ปอ
เราใช้
เฮ้ยพี่
ทั้ง
ใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ใครอะ
หยอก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 
หยอกนะ ก็ ทั้งหมดเนี่ย ไม่ไม่มีโลหะ ไม่มีของที่แบบ
เป็นเหล็กไม่ตะปูเหล็ก
ที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะ
อ่าคือทำมาจาก
มีแต่ธรรมเออมีธรรมจากไม้ธรรมชาติหมดทุกทุกอย่างทุกอันไม่กระทั่งเชือกมัด
ใช่เชือกก็ธรรมชาติหมดเลยนะ
เนี่ยไอ้ที่เชือกมัดแบบเนี้ยเป็นปอแล้วส่วนขันชะน็อตเนี่ยเป็นไม้ไผ่แล้วก็ขันให้มันแน่นแน่นๆนะ
อ่าฮะ
อืม
อืม
ส่วนบันไดก็ทำจากไม้ไผ่ไม้ไผ่หนามา
ไปหนามนะ
แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวเอาไว้ผมจะหัดทำดูบ้างนะผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ก็ ก็ลำบากหน่อยนะทำห้างสูงแบบนี้ เพราะว่าเอาไม้ขึ้น
โอ้
เอาไม้ขึ้นยากนะ
เฮ้ยข้างบนพระจันทร์น่าจะสวยนะ
อืม
ใช่เดี๋ยวผมจะนำขึ้นไปก่อนเลยนะ
ไป
เราก็จะขึ้นก่อนนะ
ไป
โหดูบริเวณรอบๆดิ
จะได้ไม่อยู่แล้วไม่ไฟจะได้ไปมาเอาที่แล้วก็ป่ะเลย
โอ้
เดี๋ยวทุกคนผมว่าที่นี่น่าจะแรงจริงนะ
ก็ระวังนะฮะห้างสูงอย่างเงี้ยเราต้องปีนไปขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะ
ใช่เหรอเออใช่
ระวังนะ แต่
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนเดิน ไม่ใช่ไม่ใช่พวกพวกมึงเดินนะ
เดี๋ยวนะ ที่เดินเปล่าที่ไปเร็วไปเร็ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรีบขึ้นก่อน ยิ่งอยู่ข้างล่างยิ่งอันตราย
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มาจากในป่า
อ่ะ ระวังนะระวังเหยียบพลาดนะ
โอ้ตอนนี้เราต้องรีบขึ้นห้างนะผมรู้สึกว่าผมจะความน่าดี
ใช่
เมื่อกี้ผมคุยเล่นกันว่าใครอยู่บนห้างนะแต่พอ
อ้าวใครอยู่บนห้างตอนนี้มาขึ้นมา ขึ้นมา
ยอมเนี่ยยังพอจะบอก
มามาเดี๋ยวจับเพิ่มให้ โอเคอันนี้ก็น้องมอสนะ
เอาได้ใช่ไหมครับผมที่
ก็รีบขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยนะ
มามา มันจะเริ่มดึกแล้วนะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
โอเค
เสียงเหมือนคนเดิน
ขึ้น
ก็น้องมอสกำลังขึ้นมา
เสียง
โอเคจินดาตักขึ้นมา โอเค
ร้อยพวกเนาะ
มา เราระวังนะระวังตก ก็ทางนี้ก็ต้องมาทำเพิ่มนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะ
คิดว่ามีอ่ะ
เราจะอยู่ลำบากนะ ก็เพื่อนตักก็อยู่ข้างหลังสุดนะพี่ใหญ่นะตัวสูงจัด <laughs> ก็ระวังนะ อ่ะเพื่อนตักขึ้นมา
เฮ้ยจะฝาก
ได้ไหมพี่
มา เอาเอาไฟฉายไว้มา
ทางนี้กว้างมากเลยนะ
กว้างนะ โอเค ก็เราจะถอยมาหน่อย โอเค
โอเคขอบคุณครับ
นี่ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวขอถ่ายมุมนี้นะ
โอ้โห
อันนี้คันชะน็อตนะอันนี้น่าจะ มันน่าจะไม่ใช่หลุดหรอกน่าจะโดนถอดออก
เหลือ อืมขันชะนอนนะ
โอ้โหผม ยังไงรู้ว่าเสียวๆไงรู้ว่าสูงมากเลย
สูงนะ
มากเลย
เอ่อถ้ามองจากพื้นถ่ายจากพื้นไปเนี่ย
อ่ะขออนุญาตนะ
โหดูดูบนท้องฟ้าดิ เนี่ย
อะไรกันอะไรกัน
แบบ
ไปอ่ะไปอ่ะ
แบบกว้างๆเลยนะ
เบอร์ไป
ว่า
ฮะก็เนื้อไข่ไข่ได้ไทยไทย
ใช่ดูด้วย
เนื้อไข่ดูดูแต่แจ๋นะ
โอ้โห
โอ้
นี่คือขันชะน็อตใช่ไหม
ขอจับหน่อย
ใช่ขันชะน็อตนั่นน่ะมัน
ธรรมชาติจัดเลยนะ
ใช่ทำมาจากธรรมชาติหมดเลยไอเนี่ย
อ่ะ
ลำไม้ไผ่แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตันนะ
เนี่ยเราจะขันให้มันแน่นตึงๆเลย
ใส่ด้วย
อืม
นะไอ้ธรรมชาติ
ก็ต้อง
ส่วน
ผม
เชือกเนี่ยเป็นทำมาจาก <laughs> เกี่ยว
เชื่อว่าต้นฟอง
มันทำมาจากต้นปอนะฮะ
ครับผม
ปอปอเปลือกปอนะฮะก็ทำธรรมชาติ
ไอ้ที่ ที่ลูกมันจะแดงๆป่ะ
ใช่ใช่ปอ
ทุกอย่างไม่มี
ใช่ป่ะใช่ไหม
ต้นสูงๆไงนะ
สกรูไม่มีลวด
อ่า
ใช่
นั่นนะไม่มีเหล็กเลยนะ
ใช่
โหแต่สวย
ไม่มีเหล็กเลยไม่มีเส้นลวดเลยนะเราทำจากมาทำธรรมชาติหมดเลย
สวย แต่สวยจริงนะทุกคนผมชอบมากเลย
สวยจริง
เออ
แล้วห้างก็กว้างด้วย
ก็ทำมาจากไม้ไผ่แล้วก็ปอแค่นี้
อืม
แต่เราไม่ใช้ไม้ไม้จริงนะเราไม่ใช้ไม้จริงเพราะว่าไม้จริงเราเป็นไม้สงวนใช่ไหม
ครับผม
ไม้สงวนใช่
อือฮึ
ใช่เราจะไม่ใช้ไม้จริง เราก็จะใช้แค่ของที่เป็นธรรมชาติที่มันย่อยสลายได้ตามกาลเวลาที่ตามที่สมควรนะ
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติ
ก็คือไม้สงวนเนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติเราใช้แบบเอ่อต้นต้นไม้จริงเนี่ยไม้สงวนมันต่อไปจะไม่มีต้นไม้ยืนต้นอยู่ในป่า
ถ้าเราตัดไปอ่ะ ใช่ก็จะโดนจับ
อืม
ใช่โดนป่าไม้จับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะฮะแล้วผิดกฎหมายไม่พอมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่จะกระทบต่อชีวิตผู้คนนะถ้าต่อเราเราฟันป่าฟันต้นไม้จริง
ใช่ใช่
จะไม่มีที่
ฟันต้นไม้ยืนต้น
เออไม่มีที่ร่มนะ
ใช่ จริงๆเนี่ยต้นไม้แบบเนี้ยผมก็ไม่ตัดนะให้มันขึ้นอยู่ข้างบนไปเลย
ก็สวยมาก
ให้มันบังแดดบังลมไปเลยแต่ว่าเรากางไฟชีดได้
ก็คือ
ไว้ฉีดได้
ใช่แล้วตรงเนี้ยเรากางไปชิดได้นะคือ
ใช่
ส่งมุม
โอ้เสียงจักจั่นดังมากเลยลองเงียบดูดิ
กลางนี่มาใช่ปะ
ได้ยินไหม ก็ระวังตกนะเพราะว่าเรายังปูยังไม่เสร็จนะ
ได้ยินพี่ ได้ยินได้ยินเสียงคนเดิน
เออ ก็ พี่ๆก็ลองดูเนี่ยสูงไม่สูงก็เห็นพื้นไหม เห็นพื้นไหม ก็ลองเอาไปใส่ลองส่องพื้นให้พี่ๆเขาดูหน่อยว่าสูงกี่เมตรเนี่ย ก็ถ้าผมโอ้ให้ผมคาดเดาคาดเดานะครับเพราะจากเพราะว่าตอนทำอ่ะเพราะผมบอกประมาณ ศอกข้างบนความกว้างประมาณเจ็ดแปดศอกใช่ไหมหนึ่งศอกสองศอกสามศอกสี่ศอกห้าหกเจ็ดศอกเจ็ดแปดศอกใช่ก็ความสูงก็จะประมาณเกือบ
อืม ประมาณสิบสองนะ
อืมใช่ก็ความสูงก็ ตักสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบก็ตักต่อกันสัก
สองสองสามท่อน
สามท่อนสี่ท่อน
อืมอืมสี่
ห้าท่อนด้วยเกือบห้าท่อนเลยด้วย
เออ
เอาตัวผมไปต่อเลยนะ
อืม
ใช่เอาตัวตัวตักไปต่อนะประมาณห้าห้าคนกว่า ก็เราเราไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์เราไม่ใช่เป็นเอ่อวิศวกรนะแต่พ่อผมอะวิศวกรเก่าเนี่ยทั้งเป็นนายพรานป่าเก่าวิศวกร
อืม ถ้า เป็นนาย นายพรานเก่ามันจะเก่งนะ
เพราะ
เก่งมาก
ถ้าไม่มีฝีมือจริงอะทำห้างแบบนี้เนี่ยทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมขอกระเป๋าก่อนตอนนี้
เออใช่
ถึงที่แล้วเดี๋ยวเรา
ผมก็ว่ามันหนักๆคิดว่าอะไรขี่คอผมนะ
<laughs> นึกว่ามีแต่ขี่คอไหม
ผม เออ
หนักกระเป๋าโอ้ดู
ไอละ ไอเราก็แบบไอ้นี้ไปแล้วนะคิดว่ามาถึงที่พักแล้วนะระวังนะจินดาลองตกนะ
นี่ โอเค
ก็ ว่างๆเนี่ยเราทั้งสี่คนเนี่ยเราจะมาทำฝ้าเพิ่มนะ
ใช่มาต่อ
ใช่
ก็
เติมนะ
เราจะมาช่วงกลางวันเท่านั้นนะถ้าตอนมาทำเนี่ย
อืม
ก็เราจะไม่มาคนเดียวนะมาคนเดียวไม่ไม่น่ารอดนะ
ไม่ปลอดภัยนะ
ใช่ครับ
แต่สูงจริงฮะ
สูงใช่สูง
ยอดเลยผม
โห
ก็
ดู
แต่เห็นวิวดีมากเลยนะทั้งดาวทั้งพระจันทร์
ใช่เห็นวิวดี เห็นหมดทุกอย่าง
วันนี้เปรเราต้องใช้เลยเดี๋ยวเรามาเนี่ย
ใช่จริงๆผม
นอนพื้นเลยนะ
ผมคิดว่านอนพื้นก็ได้นอนเปลก็ได้ได้หมดเพราะว่ามันมีเสาไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว นี่
ก็
ก่อนนี้
เดี๋ยวเราพักผ่อนกันไหม
พักผ่อน
ใช่เราเราพักก่อนแป๊บนึง
เดินทางมาเหนื่อยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนกันนะเพราะว่าเริ่มจะเหนื่อยมากเลย
ก็ ใช่ เราเตรียมข้าวเตรียมของที่จะเตรียมที่นอนด้วยโอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยว พักผ่อนมา
โอเค เฮ้ย เดินขึ้นมาก็เพลียอยู่นะ
เหนื่อยจัดเลย
แค่เออห้างนี้มันเอียงหน่อยนะเพราะว่าตามตามไอ้นี้เลยธรรมชาติทำไว้เลยเพราะว่า
ถือว่า
เราจะให้มันตรงกันเป๊ะๆเนี่ย ทำ
มันมีร่องไงมันเป็นร่องไม้อยู่เลย
ใช่ เราทำง่ามไม้พอดีไง
อืม
ก็อย่างเงี้ยธรรมชาติธรรมชาติมันก็จะได้อย่างนี้เลย
แต่ถือว่าสูงสูงสูงใช้ได้นะ
แต่แข็ง สูง
สูงแล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนถ้าเจอเสือสมิงอย่างนี้
ใช้ได้
เจอหมูไอหมีอย่างเงี้ยยังไงก็หมีก็ขึ้นมาไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่
โอ้ ใช่
เออใช่ใช่
ต้นไม้ใหญ่หมีมันจะขึ้นได้
เออต้นไม้เล็กอ่ะหมีมันจะขึ้นไม่ได้
หมีมันจะขึ้นยาก
ใช่
เออใช่
แต่ต้นต้นใหญ่คือสนับมันเลยนะ
อืมถนัดเลย
ใช่
แต่อันนี้
เนี่ย
ถ้าช้างก็ ล้มไม่ได้นะ
ไม่เหลือ
สูงสูง
ใช่
ไม่เหลือ
ช้างถ้าชนท้ายข้างเราเอ้ยถ้าชนต้นไม้อะอาจจะไม่แน่
เออไม่แน่นะ
บางทีห้างของเราเนี่ย ก็จะปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เพราะว่าสูงอะ
แต่ว่าตอนขึ้นก็ต้องระวังตอนลงก็ต้องระวัง
เฮ้ยอ่ากูอยากอันนี้ฟังเรื่องเล่า
อ๋อ
เออเอออยากฟังเรื่องแล้ว
ที่
ที่พ่อเรานะ
พ่อ เคยเจอเลย
คือ ตอนแรกอะอยากทำห้างเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาทำขัดห้างกันใช่ไหม
อืม
อืม
ทีเนี้ย อยากจะทำไงแล้วเราก็เคยมาเลี้ยงแพะตรงนี้ไงแต่ตอนกลางวันใช่ไหมเราไม่รู้เราเราก็เด็กอายุสิบกว่าขวบเรา
อ่า อ่า
เราก็มาเลี้ยงแพะคนเดียวกลางป่าอย่างเงี้ยแหละ แต่ทีเนี้ย <coughs> เนี่ยเพิ่งก่อนจะทำห้างเนี่ยพ่อก็เล่าให้ฟังว่า ไอเราอะเราเราเคยไลฟ์ไลฟ์สดผีบ้านร้างเนี่ยพ่อก็เล่าให้ฟังว่า
อ่า
เออเนี่ยผู้ว่าที่แปลว่าลูกชายนะ
อ่าอ่า
อ่า
ผู้ว่า อยากอยากอยากเห็นเหรออยากอยากลองของเหรอ
อืมอืม
เนี่ยพูดถ้าเป็นพูดเป็นตามภาษาเรียกว่าเนี่ยเนหลี่ลู่ไปตรงนู้น ไปตรงเนี้ยที่เนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
อ่ามาที่ตรงนี้นะ
ก็เออใช่แล้วเขาก็มาชี้ให้เนี่ยตรงเนี้ยอยากอยากลองก็มาตรงนี้เลย
อืม
ทีนี้ผมผมก็เลยบอกว่า ขัดห้างให้หน่อยเดี๋ยวพ่อช่วยขัดได้ไหม บอกทำทำยังไงอะผมผมก็เลยบอกว่าเอาแบบใหญ่ๆเลยคนแบบรับรองคนได้แบบเกือบสิบได้
สิบกว่าคน
อืม
อืม
ประมาณนั้นเลย ทีนี้พ่อก็ทำให้นะก็เนี่ย แต่เรื่องเล่าที่พ่อเล่าให้ฟังมันจะเป็นแบบว่า พอตรงเนี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนเดี๋ยวตอนเป็นน้ำฝนหมูป่ามา
เออเออเออ
หมูป่ามาแล้วก็เอ่ออะไรนะ หมูป่าเก้ง
เก้งกวาง
กวาง
จะมากินน้ำ
ใช่บางทีก็มีหมีด้วยแล้วก็ตะกรวด
อืม อืมอืมอืม ตะกรวดอ่าใช่ใช่
ใช่ พอตะกรวดมันในนี้ไง ตะกรวดมันมาช่วงนี้นะ เอ่อ
เฮ้ย
หน้าฝนหน้าแล้งอะไร
โจโจ
อะไร
อะไร
อีดามิโจอีดามิ
เฮ้ย
อีมา มันตรงไหม
อะไรนะ
ระวังระวัง
อะไรนะทุกคน
เฮ้ย
เราเจอ บางอย่างนะ
เฮ้ยเฮ้ย แสงแสงแสงไฟเหรอ แสงพี่พงษ์วะเนี่ย
อีดามิ
พี่พงษ์วะเนี่ย เฮ้ย อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะห้ามลงไปนะห้ามลงไปนะ เฮ้ย
ใช่ป่ะที
กูว่าใช่ว่ะที่เหมือนที่พ่อกูบอกเลย
เหมือนที่พ่อเขา
พี่ไปไหนอะ
ถึงเอ้ย
ฮะ
ที มุมที่เราเห็นเนี่ยก็คือเหมือนมุมที่ เราได้ยินเสียงเสียงก่อนเราจะขึ้นห้างไงดู
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยแสงสีแดงเลยเนี่ย เหมือนที่พ่อบอกเลย เฮ้ยอย่าอย่าลงจากห้างนะอย่าลงจากห้างนะ
นู่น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 
มันไปไป
ไปนู่นแล้วนู่นแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่น
ไปตรงนู้นเหรอหายเฮ้ย
เจอปะ
มันหายไปไหนแล้ววะ เออเออ เฮ้ย หายไปแล้วอ่ะ
หายนะ
หายไปแล้วอ่ะ
เอาแล้วทุกคนผมว่า
ขอยืมยืมไฟหน่อยไฟใครอยู่ไหน
ผมไม่รู้นะว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะแต่ว่า เพราะว่าพ่อของเพื่อนทีเนี่ยน่าจะ
โอ้ ใช่
น่าจะรู้ดีนะ
รู้ดีพ่อผมก็เลยทำ
เพราะเขาเนี่ยเพราะเขาเคยเป็นพรานเก่าแล้วก็เที่ยวป่ากลางวันกลางคืนค่อนข้างที่จะบ่อย
ใช่ ก็ก็ดูจากฝีมือกันขัดห้างเลยกันว่าอยู่ในป่ามานานแค่ไหน แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือไอ้แสงไฟนั้นอ่ะมันหายไปไหน ก็ มาคืนแรกก็เจอดีเลยนะ
ขนลุกเลย
อืม
โห
โหเพื่อนตักเราแบบ
เราเล่าอยู่
ลุกจริงๆนะเนี่ยโอ้
เราเล่าอยู่คือแบบยังไง
ก็ของมัน
เห็นนะ
เนี่ยอย่างว่าแหละเพราะอย่างคนส่วนใหญ่คนถ้าเป็นพันพันป่า
เจอคนเฒ่า อืม
ก็ต้องเจออะไรมาเยอะ
ใช่
มันก็ต้องมีประประสบการณ์โชคโชน
ไม่ แล้วตอนดันเป็นตอนที่เรากำลังเล่าไง
ใช่เราเวลาเราเล่าอะไรมันเนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกประหลาดนะ
ใช่
ก็คืนนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกระสือหรือว่าผีโพงเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจนะเพราะว่า
อ๋อ
ไอเราก็ไม่ค่อยเจอไม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะเคยเจอแต่แบบ
เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน
วิญญาณเสียงฝีเท้าคนเดินเงาตะคุ่มเงาสีดำอย่างเงี้ย
อืม คนเคยเจอนะ
แต่ว่าในกล้องไม่ค่อยจะ
แสงไฟสีแดงเงี้ย เพิ่งเคยเจอแบบนี้นะฮะ กล้องแต่ไม่รู้ว่ากล้องอ่ะมันจะเห็นชัดป่ะนะ
หาไหม อืม
เพราะน้องมอสเนี่ยไม่
ใช่นะ
น้องมอสตกใจนะไงหน้าตามันนะแตกตื่นมากเลยผมก็ตกใจผมว่าอะไรอะไร
น้อง น้องมอสตบมือตัวไอ้ตบขามันใหญ่นะ
โห
แล้วเป็นตอนที่เรากำลังเล่าไง
ก็มุมนู้นมุมฝั่งนู้นเนี่ยถ้าถ้าพูดตามหลักแล้วอ่ะ มันมีห้วยอยู่
ตรงนั้นนะ
มันถ้าหน้าฝนนะมันจะมีปลา แต่แล้วมันจะมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่นะจะมีพวกปลาดุกปลานิลไอ้ยไม่ใช่ปลาดุกแล้วก็ปลานี้
อืม ดำหมดละ
ใช่ละ
เอาแล้ว
โอ้ไฟฉายเราก็ ไฟหมดแล้วนะเหลือแค่อันนี้เอง
โอ้ โหไปหมดอีก
ต้องใช้อันนี้ เนี่ยไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ
โอเค แล้วคืนนี้เราจะได้นอนดีไหมเนี่ย
เราเราต้องนอนข้างบนนี้ห้ามลงเด็ดขาด
ต้องบอกพี่ๆกันนะว่านี่เป็นคืนแรกที่เราเนี่ย
ทำลง
มานอนห้างตรงนี้
มานอน มานอนห้างนี้นะ
ใช่แล้วก็เราเจอดีด้วยนะ
เจอดี
แล้วก็ครั้งแรกก็คือเจอเลยนะ
เจอเลย เหมือนที่พ่อผมแบบสัตว์บรรยายให้ฟังเลยแบบนี้เลย
อืม
อืม
เพราะถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมันจะมากินปลาแน่นอน
อ๋อ
ถ้าเป็นผีโพงอะนะ
แต่ข้างหน้ามันจะมีห้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ยไอ้ใต้ห้างเนี่ย
มันห้วยหมดเลย
ใต้ห้างนั่นเป็นลำห้วยนะ
อ๋อ อันนี้คือนี่คือห้วยตรงนี้ก็เป็นห้วยกัน
ใช่เนี่ยห้วยเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยเป็นห้วยหมดเลย
อืม
ก็ถ้าหน้าฝนมาเนี่ยผมจะไม่กล้ามาคนเดียวละมั้ง ถ้าขนาดนี้แล้วนะ
หายไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว
จะลงก็ไม่กล้าลงนะตอนนี้
โอ้ตรงนี้ก็แบบแอ่งทางน้ำห้วยน้ำไหลเลยนะ
ใช่เนี่ยมันเป็นห้วยห้วยทั้งห้วยไหลมาแล้วเนี่ยเนี่ยใช่ไหมแบบเนี้ย
เฮ้ย เออเออ
เป็นห้วย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาโมง กี่โมงนาทีเกือบเที่ยงคืนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะเที่ยงคืนแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยกิ่งไม้ขยับเลยนะ
ไปนึงไปนึงไปนึงผมขอดูใต้ห้างก่อน
ระวังนะ
ส่องมาดิ เจออะไรปะ กิ่งไม้มันขยับอะ เจออะไรปะ
เออเว้ย
ไม่เจอนะ
ถ้ามันจะขนาดนี้ทำยังไงดีเนี่ย เราอยู่บนห้างฮะ
เอาละทุกคน
ห้ามลงนะเนี่ย
ผมว่าคืนนี้ไม่ได้นอนดีแน่นอน
อืม
แต่เราก็ต้องนอนนะ
เราต้องนอนห้ามลงจริงๆอะผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่า
ใช่
ตอนนี้อ่า ผมบอกว่าไงเป็นครั้งแรกที่เรามาตรงนี้ไงผมเองก็ยังไม่กล้าลง
ผมก็มาครั้งแรกนะปกติมากลางวันนะช่วงแบบ
อืม
เก้าโมงสิบโมงบ่ายสามอย่างเงี้ย ก็ มามาปั๊บ โหบรรยากาศรอบๆนี้แบบได้มากเลยนะ
ได้เด็กครั้งแรกก็เอาแล้วทุกคน
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยลมมา
หาทุกวัน
ลมก็แรงมาก
ลมแรง
ดูดูน้องมอส ทีเนี้ยเอาไงดีเราจะผัดกันนอนหรือว่าไงดี
เดี๋ยวมั้งมันน่าจะขึ้นห้าง
ใต้ใต้ห้างมันน่าจะขึ้นไม่ได้สูงเพราะเขา
น่าจะขึ้นห้างนอนได้มั้ง
ห้างมันไม่มีบันไดที่จะขึ้นขึ้นได้มันต้องไต่
ห้างมันก็สูง
ทีเนี้ย เราต้องนอนอย่างนี้แหละ แต่ว่าดีนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไป
แล้วผมเจอแสงประหลาดอะ
ไหนนะ โอ้ย ตกใจหมดเลย ระวังนะระวังตกนะระวังตกนะ
เป็นไรแล้ววะ ทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้กูเจออยู่ตรงเนี้ย แสงแดงๆอะ
กูอยู่มุมนี้ไงกูมองไม่เห็นแต่เห็นมึงตกใจหนักมากเลย
ไม่หันมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม
เอาแล้วไง
เอาแล้ว
คืนนี้
คืนนี้จะได้นอนดีไหมเนี่ย ฮะ
ลมก็มาตลอดเลย
อืม อืม
ทุกคน
โอ้ย
ฮะเฮ้ย
อืม
เหยียบโดนกระเป๋า
ตอนนี้ร้อนแล้วนะ
ระวังระวัง
หลอนมาแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราจะ นอนอยู่ข้างบนนี้แหละแต่ว่าห้ามลงเด็ดขาดใคร
ไม่ลงไม่ลง
ปวดท้องนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินเหมือนกูไหม
ได้ยิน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 
เฮ้ยตุ๊กแกด้วย
โอ้ย อะไรวะพามาที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เห็นพ่อบอกว่าของจริงก็
ที่นี่แรงใช่ไหม
ลองมาเลยใช่ นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะนี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะกลางคืนเนี่ย
เข้าหมดเลย
โหดูพระจันทร์ดิ
สว่างจ้านะ
ดูพระจันทร์เนี่ยเราปิดไฟส่องพระจันทร์ดู
เอาแล้วทีเอ้ย
อืม
ได้นอนดีเมื่อคืนนี้
มันเลยของแท้
ไม่ไม่มั่นใจนะ
มันเลยเด็กเลย
ของแท้ใช่ไหมน้องมอส
ของแท้
แท้ผม
ดูทีดี
เออเออได้ยินเสียงอะไร เออเออ อะไร
วันนี้เราแวงไว้หมดเลยนะ
เป็นเราเล่าเรื่องอะไรเนี่ยมันต้องมีแบบ
ทุกทีนะ
เอางี้
พาเราแวงไว้หมดทุกคนเลย
ที เราไม่เล่าเลยดีกว่าเดี๋ยวเราพักผ่อนเลยดีกว่า
จะรีบเข้านอนกันดีกว่า
อืม เราจะใช่เราจะนอนกันเลยดีไหม
เดี๋ยวเราพักผ่อนเลยดีกว่าเราจะไม่เล่าอะไรแบบนี้นะตอนนี้
อืม
ปกติเราก็เล่าคุยกันปกตินะแต่ว่า
ปกติใช่
คืนนี้เราเว้นไว้ก่อนดีกว่าคืนนี้
แต่ตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้ไม่ว่าหน้ากล้องหรือหลังกล้องเราก็จะไม่พูดอะไรนะเราจะอยู่แบบเงียบๆเลย
อ่าอ่าเอาไว้ก่อน เพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามานอนด้วยเดี๋ยวเหมือนว่าเราไม่เคารพเขาหรือเปล่านะ
ใช่
อืม
หรือมัน ใช่ตอนเรามาเราไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางไง
เออเราไม่ได้ไหว้อะไรเขาเลยเราไม่ได้พก
อืม
เออ
เทียนอะไรมาบอกเขาด้วยนะ
ใช่ทุกคนตอนเราเรามาถ่ายครั้งแรกเราไม่ได้ขอเปิดทางหรือว่าขออะไรเลยนะ
ใช่ใช่ เราลืมตรงนี้ไปด้วย
อืม ไม่ได้เอาธูปเทียนมาแบบขอขมานะ
เดี๋ยวไว้วันหลังเรามาเดี๋ยวนี้แต่ว่าวันนี้เราถือว่าเรา วันเรามารบกวนเอ่อรบกวนท่านด้วยแหละรบกวนเขาด้วยแหละ
แต่แต่บอกเราไม่ได้มาลบหลู่แต่ว่าถ้าถ้า
ในป่าในเขา
เขาคิดว่าเรามาลบหลู่อะทำไง
ไม่ได้เตรียมอะไรมาแต่ว่าไม่รู้ก็อยู่กันสี่คนช่วยกันนะ
แต่แต่แต่ไหนไหนไหนแล้วเราก็ต้องอยู่ให้ถึง
อือฮึ
ถึงเช้านะ
เช้า
อืม
อืม
ห้ามลงเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมที่นอนกัน
อ่ะเดี๋ยวเราเป็นที่นอนทีเดี๋ยวเราจะไม่พูดเรื่องนี้นะ
โอเค ใช่ไม่พูดละไม่พูดละ
เราเงียบๆ เราจะเงียบๆไป
ยิ่งพูดยิ่งแรง
ทำเป็นว่าอ่าต้องบอกว่าทำเป็นว่าเราเนี่ยไม่เคย
ทำ ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินไม่เคยคุยเรื่องนี้
ไม่เคย โอเค
อืม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมที่หลับที่นอนกันดีกว่า
โอเค
ครับผม
ครับผม
ไป เมื่อกี้เนี่ยพวกพวกกูเจอแสงไอ้ ว่าแสงแสงอะไร
อาจจะเป็นผีโพงอะไรนะเพราะว่าเออมีที่ที่เคยไปไปกับจินดาไอ้ที่ในบึงอ่ะ
อืม
มันเคยมีแสงแบบนี้อยู่นะแต่เป็นสีสีแดงเหมือนกันแต่ว่าเรา
ใช่ อ่า
เคยเจอครั้งเดียวใช่ไหมจินดา
ครั้งเดียวเคยเจอครั้งเดียว
เจอครั้งเดียว
เคยเจอแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ครั้งเดียว
แสงคล้ายๆแบบนี้แหละ
แบบนี้เหรอ
ใช่แบบนี้แดงแดงอย่างนี้เลย
เออ
โอ้โห
เออน้องเมย์แหละ
ของจริงว่ะ
แต่ที่แต่ที่มาที่เนี่ยคือตกใจเหมือนกันนะ
อืม โดน
อืม
เพราะเราเห็นแสงคล้ายๆแบบนี้เลยคล้ายๆแบบที่เราเคยเห็นเลย
คล้ายๆคล้าย
โอ้โหตรงเนี้ยมันเป็นลำห้วยนะลำห้วยไม่ใช่ลำห้วยเก่าลำห้วยในสมัยไหนแล้วแต่ตอนนี้ปีนี้น้ำมันแห้ง
ๆน้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งที่เรานอนเนี่ยที่เนี่ยข้างล่างเราเนี่ย
เป็นทางผ่านน้ำเลยนะ
น้ำผ่านเลย
ใช่ไหมเพราะ
อืม
ใช่
มันดูจากร่องรอยเมื่อกี้นะ
ใช่แล้วก็เป็นทางผ่านของ ของคนสมัยก่อนด้วยซ้
อืม
อืม
ำก็ ที่นี้มันก็มี
ประวัติ
ใช่ ร้อยร้อยหนทางพื้นที่ย่อมมีคนเคยเดินผ่าน
อืม
ก็ ง่วงไง
เริ่มจะง่วงแล้ว
ก็เราจะไม่พูดเรื่องนี้เยอะเท่าไหร่นะ
ก็เริ่มเริ่ม
เออเดี๋ยวเราพูดถ้าเราพูดเดี๋ยวคืนนี้เราไม่ได้นอนกันเองครับทุกคน
อืม โอเค
ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนกันนะเราก็จะนอนกันแล้วนะ
อืม
ใช่ครับผม
ครับผม
นอนแล้วนะ โอเคนะ
อืมจริงๆจริงๆคืนนี้เรากะว่าเราจะมานั่งคุย
โอเค เออ ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม อะ เป็นน้ำระวังตกแล้วไหม
อะไรตรงไหนวะ เสียงมันอยู่ใต้ห้างแล้วจ้ะ
ตกในทางไม่ไม่ไม่เป็นทางนั้นข้าม
มึงกล้าดูไหม มึงกล้าก้มไปดูไหม
ไม่ จำสแกร์ใส่หน้าทำไงอันนี้กลัวจริงๆเนี่ย
กินนายไปดูดิ
จินระวังโดนดึงนะตรงนั้นไม่มีรั้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปเขย่าอะ
นะ
เฮ้ย
ถอยมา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 
ระวังระวังระวัง ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
กันกัน
ระวังระวัง ระวัง เอ้ย
ทีมพากูนอนห้างอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างไหม
เฮ้ย เหมือนมันลากขา
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม นอนข้างล่าง เห็นไหม มันอยู่ข้างล่างนี่แหละเฮ้ย ตัวมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยเป็นไงแล้ววะ
เฮ้ยกันนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่กิ่งไม้ขยับเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
เฮ้ยมันปีนขึ้นมาเหรอที
ไม่รู้ว่ามันเขย่าห้างเราอะ
หรือว่ามันปีนไม่ได้นะ
กิ่งไม้มันขยับดู
มันปีนขึ้นมาบนต้นไม้นี่ป่าวะ
เฮ้ยดูดีๆนะ
โอ้ย ทีเอ้ย พามานอนห้างอะไรวะเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เนี่ย
ตอนแรกตอนแรกได้ยินเสียงนี่คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็หายอะไรประมาณเนี้ยมาเขย่าห้างเราด้วย
แต่ ห้างเหรอ
กูคิดว่าหมูปุงหมูป่าอะไรอย่างงี้มากกว่าเดินเดินอย่างเงี้ย
เออ
คนช่วยดูนะเห็นนะ
เห็นไหม
คือไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ
เห็นไหมเอาให้ดูใต้ห้าง
โอ้ย
ให้ดูใต้ห้าง
โชคดีมาก ตอนนี้ผมนะรู้เหตุผลแล้วว่าทำไม
อืม
พ่อของมันดีเนี่ยถึงทำห้างสูงขนาดนี้นะ
ถึง สูงขนาดนี้ใช่
ใช่ นี่แหละคือ
เฮ้ย
รู้เลย
เหตุผล
เฮ้ยเรารีบนอนกันเถอะเราไม่ต้องไปสนใจเสียงพวกนี้ละ
เออโอเค
ลุกขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
กลัว
ระวังตกนะ
เดี๋ยว เป็นที่หลับที่นอนเลยดีเลย
นี่เราก็ที่นอนดีนะ
เดี๋ยว
ก็อย่างที่เพื่อนตักว่านี่คือเหตุผลที่เราต้องทำห้างสูง
อ่า ก็ คืออันนี้ โอ้ยได้นอนวะ เอางี้เดี๋ยวเราจะไม่คุยเรื่องนี้นะเราได้ยินเราก็จะไม่ทักนะ
ถ้า อืม ใช่
เดี๋ยวเราจะไม่ทักนะเราจะเราจะรีบนอนนะทุกคน
เราจะนอนนะโอเค
เพราะว่าถ้าเราทักยิ่งเราทักเนี่ยเหมือนมันจะยิ่งมา
ใช่
กวนเรานะแต่เราก็อาจจะไม่นอนถ้าเราทักเขาบ่อยๆเนี่ย
ใช่ โอเคโอเค
โอเค
โอเคเราก็จะปิดไฟนอนแล้วนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ดีอย่างไร
ก็ ก็ถ้าถ้ามันมีอะไรเนี่ยเราจะขึ้นมาอัปอัปเดตนะครับถ้า
ใช่
ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะเพราะว่าต่อให้มีเราก็คงจะไม่กล้าถ่ายแล้ว
ครับผม
เพราะว่า
เราต้องนอนนิ่งๆนะ
ต้องอยู่เฉยๆแล้ว
อยู่เฉยๆ
ยิ่ง ยิ่งตกใจเหมือนยิ่งทำเขาได้ใจอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นะโอเคก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะ ก็คงจะประมาณนี้นะเพราะเราก็จะไม่สามารถจะถ่ายได้อะไรเยอะ
อืม ใช่ครับผมเดี๋ยวเราก็
เพราะว่าห้างก็อันตราย ก็สูงอันตรายมากๆก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ก็
ครับ อืมเอาไว้เจอกัน
หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนต่อก็ฝากเป็นให้กำลังใจเราด้วย
ติดตามด้วยนะ
ใช่
ครับผม
ก็
โอเค
โอเคนะเราเตรียมที่หลับที่นอนไว้เรียบร้อยนะ
ใช่ ก็ขอตัวนอนกันนะทุกคน
ก็จินดานี่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าจินดานอนตรงนี้ไม่มีที่กันตกนะครับ
ระวังระวัง ครับผมผมต้องนอนกั้นเนี่ยตรงนี้เลยเอาขาผมกั้น
อืม
เออเอา
ไว้นี่เลย
ขาเกี่ยวไว้นะ
ขากั้นไว้อย่างนี้
ใช่
โอเคเรานอนกันดีกว่า
มา
พอโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย